Mama Ma Talk.
ก็คือเริ่มมาจากการมีลูกคนแรกค่ะ
อื
ก็เป็นคนที่พื้นฐานเลยเป็นคนเลี้ยงลูกเองเออพี่แม่ก็เลยชอบที่จะแบบศึกษาวิธีการเลี้ยงลูกทั้งแบบเมื่อก่อนนะสิบปีที่แล้วก็แบบสั่งตำรามาจากเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ม อืม
หาข้อมูลในการเลี้ยงลูกเออประกอบกับว่าเราเนี่ยเลี้ยงลูกด้วยตัวเองเราก็เหมือนจะมีประสบการณ์ที่เป็นประสบการณ์จริงของเราอะค่ะ
อืม
การทำ อิ๊กซี่เนี่ยมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะคะ อย่างของน้องคนโตเมื่อสิบปีที่แล้วนี่ก็คือห้าแสนกว่าบาทในการทำขั้นตอนทำนะ แล้วก็ยังจะแบบมีการแบบดูแลหลังจากตั้งครรภ์อีก
อื
เออก็จะค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ
ม แบบพอมีพี่เป็นตัวอย่างอะน้องก็จะเดินตาม
อืม อืม
เดินตามรอยพี่อย่างนี้ถูกไหมคะ